สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผมแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่29นะครับเดือน11 2565นะครับคลิปนี้ก็มัดรวมสีนอยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับแนวทางหวยฮานอยเมื่อวานนี้นะครับรู้สึกว่าตัววิ่งเนี่ยจะมาดีกว่าตัวรูดอีกนะครับพี่ๆนะครับเมื่อวานนี้ก็เนี่ย ตัววิ่งมาดีกว่าตัวรูดนะครับ ผมให้วิ่ง1รูด3ไปนะครับเน้นรอบปกติลอง VIP นะครับผมจะสรุปตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับผม รอบเฉพาะกิจนะครับ309กับ81นะครับผมวิ่ง1มาแล้วนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับส่วน3ไปอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ เสียดายนะครับ3ไปอยู่ข้างหน้ารอบพิเศษนะครับ486กับ55นะครับของเราก็ไม่มีนะครับส่วนรอบปกตินะครับ507กับ87นะครับผมเนาะไม่มีนะครับพี่ๆก็เน้นไปหลัก7หลัก8อยู่เนาะเน้นไป37 38นะครับก็ออก87กับ07นะครับไม่มานะครับรอบปกติ ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนในรอบรอง VIP นะครับ511กับ10นะครับถ้าเกิดใครนะครับเอา1ไปวิ่งหรือไปรูดนะครับพี่ๆ เข้ามาเด้งๆบนล่างเลยนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะ หลังๆมาเนี่ยเลขวิ่ง จะมาดีกว่าเลขรูดอีกนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่จับเลข1รูดนะครับพี่ๆเนาะ นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับพี่ๆอย่างที่บอกแล้วความชอบของเราไม่เหมือนกันนะครับเนาะถามว่าผมจับเด่นมา2ตัวนะครับแต่ว่าเลือกตัวผิดนะครับชีวิตก็เปลี่ยนนะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเคยบอกพี่ๆทุกครั้งเนาะถ้าเกิดใครชอบนะครับใครชอบ1เนี่ยที่ผมบอกไว้แต่ก่อนหลายคลิปอยู่นะครับใครชอบ1นะครับก็10 11 17 18 14ประมาณนี้ที่ผมเคยพูดไว้นะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบ3นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณานะครับผม ก็สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม แล้วก็สมาชิกนะครับพี่ๆเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับผมเนาะที่สนใจนะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดก็มีบ้านแนะนำนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่เข้าไปนะครับเยี่ยมชมบ้านขุมทองนาคานะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆสมาชิกใหม่เพื่อนเก่านะครับก็ บอกว่ามาจากบ้านนะครับ เบาหลองก็ได้นะครับผมเนาะสำหรับ พี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะ ก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีอะไรดีๆเข้าไปทักทายสอบถามดูก่อนได้นะครับไม่เสียหายนะครับพี่ๆ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมแนวทางวันนี้ ตัววิ่งนะครับที่ผมจะให้ไป ผมให้วิ่งไปที่0นะครับ ส่วนสายรูดนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลข4นะครับเน้นในรอบปกติ เน้นรอบปกตินะครับพี่ๆลอง วันนี้ลองรอบพิเศษนะครับผม สายรูดนะครับก็จะมี40นะครับ41 42 43 44 45 46 47 48แล้วก็49นะครับผม ส่วนนะครับในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆผมให้ไปที่40นะครับ41 42 45แล้วก็49นะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับพี่ๆถ้าเกิดใครไม่ชอบ4นะครับลองเอา0นะครับไปจับคู่ในตัวที่ผมเจาะเน้นให้ได้นะครับอาจจะเป็น00 01 02 05หรือว่า09นะครับประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะก็ฝากไว้พิจารณานะครับผมก็อาจอย่างที่บอกอาจจะไม่ชอบเหมือนกันนะครับ บางท่านอาจจะชอบ0ไปวิ่งนะครับบางท่านก็อาจจะชอบ4นะครับ ก็ขอให้มาทั้ง2แนวทางก็แล้วกันนะครับพี่ๆวิ่ง0รูด4เนาะ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข0นะครับพี่ๆก็จะเป็น045นะครับ042นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับก็ขอให้พี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับผมเนาะเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆลองเข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับน้องแอดมินใจดีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ